วันนี้เราจะมาอัปเดตความรู้จากงานประชุม อี เอ โอ สองพันยี่สิบห้า มีเรื่องเด็ดๆที่ใหม่ๆ มากมายพอสมควรนะครับ บูธต่างๆเนี่ยก็มากันพร้อมเกือบทุกบริษัท และตัวที่เด่นที่สุดเลยในบูธและมีคนให้ความสำคัญตลอดเวลาเลยก็คือบูธที่เป็น ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Dr.atiphan pimkhaokham วันนี้เราจะมาอัปเดตความรู้ในเรื่องของรากเทียมนะครับ จากงานประชุม อี เอ โอ สองพันยี่สิบห้า ที่โมนาโคกันใน DenTopTalk อี พี ที่ เจ็ด ละ เราอยู่กันมาถึง อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ เราได้มีโอกาสไปร่วมงานประชุมในครั้งนี้ หัวข้อในการประชุมครั้งนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรากเทียม มีเรื่องเด็ดๆที่ใหม่ๆ อยู่มากมายพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีซึ่งโชคดีที่เราทำงานทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับทำให้เราสามารถที่จะติดตามอัปเดตในเรื่องขององค์ความรู้ทางด้านดิจิทัลของรากฟันเทียมได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ง่ายดายนะครับ จากที่ประชุมเนี่ยจะมี professor ต่างๆเนี่ยมาพูดคุยให้เราหรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กับเรา แล้วก็ยกตัวอย่างเคสต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับที่รู้สึกประทับใจมากก็คือของ professor Urban นะครับที่พูดถึงการปลูกกระดูกในแนว vertical นะครับหรือที่เรารู้จักกันนะครับก็คือ vertical augment ในการนำเสนอของเขาเนี่ยปีนี้เนี่ยเขาได้พัฒนาเทคนิคของการทำ vertical bone augment เพิ่มขึ้นไปอีก เนื่องจากว่าเขาสามารถที่จะปลูกกระดูกในกรณีที่คนไข้เนี่ยมีการผ่าตัดใหญ่ และมีการใช้กระดูกจากที่อื่น เช่นกระดูกที่ขา fibula เนี่ยมาใส่ในปากของคนไข้ จากนั้นเนี่ยมีการเติมกระดูกขึ้นไปเพื่อที่จะรองรับการใส่รากฟันเทียม นั่นถือว่าเป็นการปลูกกระดูกในแนวตั้งหรือว่า vertical augment ที่ advanced มากๆ นอกจากนี้เนี่ยเขายังโชว์เคสอีกเคสหนึ่งที่สำคัญก็คือเคสในคนไข้ที่เหมือนจะเป็น cleft ก็คือมีปากแหว่ง มีกระดูกแหว่ง อยู่ตรงขากรรไกรบน คนไข้ไม่มีกระดูกเลยตรงช่วงบริเวณนั้น อาจารย์เออร์เบิร์นหรือ professor Urban เนี่ยเขาก็พยายามที่จะถมหรือว่าปลูกกระดูกทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้มันเชื่อมกันระหว่างขากรรไกรบนที่แหว่งไปได้อย่างสวยงามมากครับ ซึ่งเป็น สอง เคสที่น่าประทับใจมากจากงานประชุมครั้งนี้ของ Professor Urban นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี Professor อื่นๆเนี่ยมาให้ความรู้อัปเดตในเรื่องของ Digital Technology ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Digital Guide Surgery นะครับหรือว่าการใช้ Navigation ซึ่งแน่นอนเรื่องของ Navigation เป็นเรื่องที่เราให้ความสนใจสูงอยู่แล้วนะครับ และเราก็กำลังทั้งทำงานวิจัยแล้วก็ทำคนไข้ด้วยการใช้ Navigation System ที่ Dentopia ของเราอยู่ ในการนำเสนอของเรื่องดิจิทัลที่เกี่ยวข้องกับ Navigation ที่ผ่านมาในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นทั้งส่วนที่เป็นการใช้ X-Guide นะครับที่เรารู้จักกันใน เครื่องของ Navigation เป็นอย่างดีอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีส่วนการใช้ Navident ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งของเครื่อง Navigation System ทั้ง สอง Professor ก็มีการโชว์ข้อมูลนะครับ หรือว่าเรื่องของเคสตัวอย่างให้เราชมกันอย่างมากมายนะครับทำให้เราค่อนข้างอัปเดตในเรื่องของการใช้ Navigation System ซึ่งเชื่อว่าน่าจะมาเป็นเทรนด์ใหม่ของการใช้งานในการทำ Implant Surgery เป็นที่แน่นอนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีโอกาสที่จะเดินชมตามบูธต่างๆ ก็จะเห็นว่าบูธในปีนี้ก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่เหมือนเหมือนทุกๆปีเลยนะครับในงาน อี เอ โอ ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของรากเทียมในยุโรปอยู่แล้วนะครับ หรือจะเรียกว่าระดับโลกเลยก็ได้นะครับ บูธต่างๆเนี่ยก็มากันพร้อมเกือบทุกบริษัท ไม่ว่าจะเป็นจากทางยุโรป หรือจะเป็นจากค่ายทางเอเชีย ที่เห็นชัดๆเลยในปีนี้ก็คือค่ายจากเอเชียเนี่ยเริ่มมาสมทบแล้วก็เริ่มมาออกบูธแสดงสินค้าต่างๆ มากมายในงานประชุม อี เอ โอ ซึ่งเป็นงานทางฝั่งยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี จีน ญี่ปุ่น ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยก็คือมาจากจีน แล้วตัวที่เด่นที่สุดเลยในบูธแล้วมีคนให้ความสำคัญตลอดเวลาเลยในบูธนั้นแล้วก็แน่นอยู่ตลอดเวลาเลยก็คือบูธที่เป็น robot เป็นการนำเสนอแล้วก็เป็นการโชว์เครื่อง robot ที่ใช้สำหรับในการฝังรากฟันเทียมนะครับ ซึ่งเป็นค่ายที่มาจากจีน แต่ในบูธที่ อี เอ โอ เนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะมีคนไข้ทำตรงกลางบูธได้ เพราะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นการโชว์การทำงานของ robot บนตัวโมเดลที่เป็นปูนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการฝังรากฟันเทียมโดย robot ก็ได้รับความนิยมแล้วก็ให้ความสนใจกับคนที่มาดูในงานนี้เป็นอย่างมากนะครับ บูธนี้แน่นตลอดเลย ข้อเสียอย่างเดียวก็คือภาษา ซึ่งคนที่อธิบายเนี่ยอาจจะยังไม่คล่องในเรื่องของภาษาอังกฤษมากนักนะ ถ้าพูดภาษาจีนของเขาเนี่ยคงจะดีเลย พอเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็อาจจะทำให้มันมีความติดขัดเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่เขาก็พยายามอย่างดีมากก็ถือว่าทำให้ทางฝั่งยุโรปเนี่ยให้ความสนใจกับสินค้าทางเอเชียได้อย่างดีครับ นอกจากบูธพวกนี้แล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของ Poster Presentation ในปีนี้ทีมของเรานะครับก็ได้ส่งการนำเสนองานวิจัยที่ใหม่ๆ แล้วก็อัปเดตนะครับไป สอง เรื่อง เรื่องที่ หนึ่ง ก็จะเป็นเรื่องของ เอ ไอ เราได้สร้าง เอ ไอ ตัวหนึ่งในการที่จะหาตำแหน่งช่องว่างของฟันที่คนไข้ถูกถอนไป แล้วก็วิเคราะห์ตำแหน่งช่องว่างของฟันตรงบริเวณนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระดูกในแนวหน้าหลังในแนว buccolingual นะครับ แล้วก็ vertical เราสามารถวิเคราะห์ตำแหน่งฟันที่หายไป รวมถึงวิเคราะห์ปริมาณกระดูกตรงบริเวณนั้นได้แล้ว ด้วยการใช้ เอ ไอ ที่เราสร้างแล้วก็วิจัยขึ้นมานะครับ เราก็เลยได้นำเสนอเรื่องนี้นะครับที่งานประชุมนี้ด้วย นอกจากนี้อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของแรงกดลิ้นที่อาจารย์อีกท่านหนึ่งในทีมก็ได้ไปนำเสนอเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามา ร่วมฟังประชุมในครั้งนี้เป็นอย่างมากครับ หลังจากที่จบงานประชุม สาม วันนะครับ ก็มีโอกาสได้เดินชมเมืองเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศของโมนาโค ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่าทิวทัศน์สวยงาม แล้วก็เป็นเมืองตากอากาศที่คนยุโรปหลายๆคนเนี่ยก็ใฝ่ฝันที่จะมาถึงนะครับ ก็โดยสรุปรวมแล้วโดยในงาน อี เอ โอ โดยปกติเลยนะครับ ก็จะมีครบครันนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรากฟันเทียม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ใหม่ๆ เรื่องของ poster presentation ที่เกี่ยวข้องกับงาน research ต่างๆ แล้วก็รวมถึงบูธที่แสดงสินค้าใหม่ๆ ให้เราได้ดูกันนะครับ อย่างครบถ้วนเลยนะก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการอัปเดตความรู้ในวันนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในเพจของ Dr.atiphan ด้วยนะครับ สวัสดีครับ